สวัสดีครับ แฟนๆกีฬาในกลุ่มของ Rebound911 ครับ ช่วงเช้าวันศุกร์นี่ NFL Thanksgiving คู่ที่ 3 นะครับ 8:20 ก็จะมีการถ่ายทอดสดแล้วก็จะมา preview กันด้วยแหละครับ ระหว่าง San Francisco 49ers ที่จะไปเยือน Seattle Seahawks ถือว่าเป็นศึกใหญ่ของทาง NFC ตะวันตกนะครับ โดยตอนนี้ 49ers ชนะ 7 แพ้ 3 สู้แต้มต่อธรรมดาชนะ 5 แพ้ 5 Seattle Seahawks ฟอร์มจริงชนะ 6 แพ้ 4 สู้แต้มต่อชนะ 5 แล้วก็แพ้ไป 4 ออกเจ้าหนหนึ่ง ปัญหา Seahawks ตอนนี้ก็คือเรื่องของ quarterback ครับจีโน่สมิธซึ่งนัดที่แล้วที่ทีมนั้นไปแพ้ LA Rams นะครับยังหวุดหวิด 17-16 เนี่ยเขาไปโดนแอรอนโดนัลด์ซัดใส่เข้าไปที่บริเวณแขนขวาเจ็บบริเวณแถวๆของข้อศอก ซึ่งเขาออกจากเกมไปในช่วง quarter ที่ 3 แล้วพยายามฝืนกลับมาเล่นนะครับใน quarter สุดท้าย แล้วก็พาทีมบุกเข้าไปในระยะ field goal แต่ว่าเจสันไมเยอร์นั้นพลาด 55 หลา ก็เลยทำให้แพ้อย่างหวุดหวิด แล้วอาการของเขาเนี่ยมันอยู่ที่ 50-50 แต่โค้ชพิคาโรก็บอกว่าจะเล่นได้นะครับ แต่ว่าจะสมบูรณ์แบบแค่ไหนก็ยังไม่แน่ใจ ส่วนตัววิ่งในเคนเนตวอลเกอร์นะครับ ก็เจ็บกล้ามเนื้อท้องและจะเล่นไม่ได้ แต่อย่างไรก็ตามเนี่ยวอลเกอร์ในช่วงหลังเนี่ยบทบาทเขาจะโดนอย่างแซคชาบเดตนะครับย่างหน้าที่ไปละ เพราะฉะนั้นตรงนี้ไม่ค่อยเสียหาย แล้วทีมจะได้ safety จามาล อดัมกลับลงมาช่วยอีกคนหนึ่งด้วยนะครับ ส่วน 49ers หลังจากที่ไปแพ้มา 3 เกมรวดนะครับ เข้าสู่ bye week ปรากฏว่าพอตัวผู้เล่นกลับมาครบนี่บร็อกเพอร์ดี้กลับมาฟอร์มเด็ดเลยนะครับ พาทีมเอาชนะแจ็คสันวิลกับทัมเบอร์เบย์โดยเขาขว้างไปถึง 629 หลา 6 touchdown ไม่โดน intercept เลยนะครับ แต่ก็แค่กินแต้มตอนที่ต้อนจากัว เพราะว่าไอ้ล่าสุดที่เอาชนะบัค 27-14 เนี่ย 49er เป็นต่ออยู่ 13.5 นะครับ ส่วนตัวเจ็บสำคัญก็จะไม่มี safety ทั้งฤดูกาลเลยครับทารานัวฮูฟังกาเจ็บเข่านะครับ ส่วนตำแหน่ง Offensive Lineman ที่คอยปกป้อง quarterback เนี่ยสองการ์ด Spencer Burford แล้วก็ Aaron Banks ก็ 50-50 ตอนนี้ก็ต้องรอดูว่าหน้างานนั้นจะสามารถลงได้คนใดคนหนึ่งหรือเปล่า มาถึงบทวิเคราะห์ครับ ในฤดูกาลที่แล้วนะครับ ที่เจอกันเนี่ยสองทีมเนี่ย ปรากฏว่าจีโน่สมิธนะครับในสภาพที่สมบูรณ์เนี่ยพาซีแอตเทิลซีฮอคแพ้ 49er ทั้ง 3 เกมเลยนะครับ โดยทีมเนี่ยได้เฉลี่ยเพียงแค่ 14.3 คะแนนเอง แล้วก็เรตติ้งในการขว้างต่างๆเขาก็ไม่ดีด้วยนะครับ touchdown intercept ก็ได้แค่ 3 หน แล้วก็เสียไป3 turnover ทีมรับของ 49er เนี่ยถือว่าถูกโฉลกกับ Seahawks ตรงที่ว่า Seahawks ชอบเล่น Big Play มีสถิติส่วน big play เนี่ยดีสุดอันดับ 6 ของ NFL แต่ทีมป้องกันของไนเนอร์เนี่ยป้องกัน big play ดีที่สุดใน NFL แล้วพอซีฮอคเกิดไม่ได้ big play เนี่ยพวกเขาจะเป็นทีมที่เปลี่ยนอันดับที่ 3 แย่นะครับ และนอกจากนี้เนี่ยตัวโจมตีไนเนอร์ตอนนี้ไปได้เชสยังเข้ามาเติมอีกคนนึง เดิมมันก็มีอย่างนิกโบซ่าใช่ไหมครับ มีแรนดี้เกอร์กอรีมาทำให้การกดดัน quarterback ใน 2 เกมหลังนะครับ ตั้งแต่มีเชสยังเข้ามาด้วยเนี่ยมันได้ผลอย่างชัดเจน และจีโน่สมิธเนี่ยเวลาโดนกดดันมากๆเนี่ย มันมักจะมีอาการแกว่งได้ ส่วนตัวหลักๆของไนเนอร์4คนในเกมบุกนะครับแบรนดอนอายุกดีโบซามูเอล จอร์จคิทเทิลแล้วก็ tackle ซ้ายเทรนต์วิลเลียม ถ้า 4 ตัวนี้ลงครบนะครับ ซึ่งเช้าที่ถึงเนี่ยจะลงครบเป็นเกมที่ 8 7 เกมก่อนหน้า ทีมจะเฉลี่ย 30.7 แต้ม แล้วก็บวก 17.6 คะแนนต่อเกม แต่ถ้าคนใดคนหนึ่งไม่ได้เล่นนะครับไนเนอร์จะหล่นไปเหลือแค่ 21.3 คะแนน แล้วแต้มนั้นติดลบเลย แล้วนอกจากนี้นะครับเวลาที่ไนเนอร์ชนะทั้ง 7 เกมในฤดูกาลนี้ชนะอย่างต่ำๆ7แต้ม แล้ว 6 ในนั้นเนี่ยชนะอย่างต่ำถึง 13 แต้มด้วยซ้ำไป ผมมองว่าแม้ว่าสถิติคู่นี้มันสูสีซีฮอคมีเดิมพันต้องชนะเพื่อจะหวังกลับมาเป็นผู้นำดิวิชั่น แต่ผมมองว่าศักยภาพโฟร์ตี้ไนเนอร์ตอนนี้มันกำลังกลับมาร้อนแรงอีกครั้งหนึ่ง น่าจะปราบซีฮอคถึงบ้านได้ อย่างต่ำๆนั้นมี 8 คะแนนได้นะครับ นั่นคือความคิดเห็นเอามาฝากแฟนๆในกลุ่มของ Rebound911 ครับ